ค่ะวันนี้นะคะพบกับหลินหลินนะคะ ที่โครงการไอลินสันทรายค่ะ โครงการนี้นะคะมีทั้งหมด 91 หลังค่ะ และมีอยู่ 4 โซนนะคะ คือมีโซนสีเขียว แล้วก็สีฟ้า ชมพู แล้วก็เหลืองค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะที่หลินหลินอยู่เนี่ยคือโซนสีเขียวค่ะ มีพื้นที่ทั้งหมด 52.6 ตารางวานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะที่หลินหลินอยู่นะคะ ที่จอดรถนะคะได้ 2 คันค่ะ ข้างล่างนะคะจะเป็นทรายล้างค่ะ และเขานะคะก็ยังมีที่เก็บของค่ะ อยู่ที่ด้านซ้ายมือของลินลินนะคะค่ะ และตรงนี้นะคะพื้นที่กว้างมากเลยค่ะ ขวามือนะคะเป็นปาร์ตี้เล็กๆค่ะ หรือว่าจอดมอเตอร์ไซค์ก็ยังได้นะคะ ส่วนที่ถัดไปนะคะที่มีบล็อกลมค่ะทำให้อากาศไหลเวียนได้สะดวกค่ะ เดี๋ยวลินลินจะพาไปดูด้านในค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะเราอยู่ที่ 3 ห้องนอน 127 ตารางเมตรค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ลินเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ 1 ครัวนะคะ ซึ่งตอนนี้ตรงนี้นะคะเป็นห้องโถงค่ะ ซึ่งจะมีแบบพื้นที่กว้างนะคะ และความสูงของเขาเนี่ยจะสูงอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะ ค่ะ และที่นี่นะคะเขาจะตอกเสาเข็มนะคะเพื่อนๆทุกหลังเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่กันเลยค่ะเพื่อนๆตามมาเลยค่ะ ก็จะเป็นห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัวนะคะ เดี๋ยวแวะดูห้องน้ำแป๊บนึงค่ะ ห้องน้ำนะคะเพื่อนๆ สุขภัณฑ์เนี่ยใช้เป็นของ American Standard ค่ะ และจะมีตัวกระจกนะคะกั้นนะคะ ระหว่างโซนอาบน้ำกับโซนเข้าห้องน้ำนะคะ ค่ะหลังจากนี้นะคะก็จะไปดูห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งห้องนอนนะคะก็จะมีหน้าต่างอยู่2ที่นะคะ ก็จะมีตรงนี้นะคะ และตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะสามารถเห็นวิวด้านหน้า ของบ้านเรานะคะได้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็แวะดูห้องน้ำรวมค่ะ ซึ่งก็จะแบ่งโซนเหมือนกันค่ะ ห้องนอนนะคะ ก็จะมีหน้าต่างอยู่2ที่นะคะ คือด้านขวาด้านซ้ายค่ะ และตรงข้างหน้านี้ค่ะ ไปดูอีกห้องค่ะ ห้องนอนนะคะ ซึ่งจะมีหน้าต่างค่ะอยู่ด้านหลัง ซึ่งก็จะเห็นวิวโซนหลังบ้านของเรานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็คือว่าห้องครัวค่ะ ห้องครัวของเราก็อยู่โซนนี้เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะพื้นที่เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ที่ว่าทางโครงการมีให้เพื่อนๆนะคะ ซึ่งฮวงจุ้ยค่ะก็คือว่าด้านซ้ายจะเป็นซิงค์น้ำนะคะ ส่วนด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ และห้องนี้ค่ะก็จะมีพื้นที่ซักล้างค่ะ อยู่ทางด้านนอกค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ซักล้างเพื่อนๆสามารถวางเครื่องซักผ้าได้เลยค่ะ วันที่ 20 มิถุนายนนี้นะคะ แอบบอกค่ะ มีเพียงแค่ 10 หลังเท่านั้นนะคะ ที่เราจะ presale ในราคาพิเศษค่ะเพื่อนๆ ใครที่สนใจนะคะ inbox มาถามได้ค่ะ หรือมาชมโครงการไอลินสันทรายของเราได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหลินขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกัน 20 มิถุนายนนะคะ
Not.